สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot นะคะ ช่องนี้เป็นการดูดวงแบบ General reading ซึ่งเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ อย่าคิดจริงจังหรืองมงายให้ดูอย่างมีสติ และใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ การดูดวงสามารถนำไปเป็นไกด์ไลน์ สามารถดูเพื่อเป็นแนวทาง สามารถดูเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเอง สามารถดูเพื่อปรับระดับจิตใจตัวเองให้ดีขึ้น และสามารถดูเพื่อความเพลิดเพลิน คิดซะว่ามาฟังเล่านิทานนะคะ ถ้าหากท่านใดอยากจะดูดวงให้แม่นยำมากขึ้นนะคะ ให้แนะนำดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาเลยค่ะ surattana_petpo ค่ะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ เป็นกำลังใจให้ช่อง Jao mae Nan tarot ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาเข้าสู่ random นะคะ ในหัวข้อ เราเดินทางมาเจอกัน เป็นหัวข้อที่พลังงานบวก ซึ่งอาจจะตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ แต่ถ้าท่านไหนเข้ามาฟังแล้วรู้สึกว่ามันมันตรงกับชีวิตฉันจังเลย อันนั้นท่านดูต่อได้นะคะ แต่ถ้าท่านไหนที่มาดูแล้วมันไม่ตรงหรือว่าไม่เห็นจะตรงเลยว่ะ ไม่เห็นจะเข้าหรือว่าไม่อะไร อันเนี้ยคืออนุญาตให้กดกดปิดได้เลยนะคะ แต่ว่าท่านไหนที่มาดูแล้วไม่ตรง แต่ว่าท่านอยากดูต่อเพื่อแบบว่าอาจจะเป็นแนวทางหรือไกด์ไลน์หรือว่าสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น อาจจะไปปรับดัดแปลงที่แบบว่าจะรับมือหรือว่าเป็นแนวทางว่าถ้าเจอแบบนี้เราจะทำยังไงนะ หรือว่าเราจะแบบไหนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือว่าแนนก็เลยทำตรงที่หัวข้อนี้ขึ้นมา เพราะว่าสิ่งที่แนนอ่านไปทั้งหมดเนี่ยค่ะ ก็คือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากให้พลังงานงานบวกกับทุกคน <coughs> ว่าถ้าเราเจอสิ่งต่างๆที่เข้ามาหรือว่าสิ่งที่คุยหรือพูดคุยเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่ดีรับพลังงานบวก และอยากให้ทุกคนฟังแล้วรู้สึกยิ้ม รู้สึกไม่ท้อแท้ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ก็คืออยากให้ทุกทุกท่านเข้ามาฟังช่องแนนแล้วก็มีกำลังใจในการเดินหน้าในการดำเนินชีวิตต่อไป เพราะว่าแนนเชื่อว่าทุกคนก็เจอสถานการณ์ที่หนักหน่วงพอแรงอยู่แล้ว แต่ว่าแนนก็อยากจะให้ทุกคนเข้ามาฟังช่องแนนมีความสุขและยิ้มไปด้วยกันนะคะ เอาล่ะ มาเริ่ม ฟังเรื่องราวหรือฟังนิทานกันได้เลยนะคะ Topic นะคะเราเดินทางมาเจอกันนะคะโอเคมาเปิดไพ่กันก่อนว่า สถานการณ์คุณและเขาเป็นยังไงนะคะณตอนนี้ จะตรงกับคุณหรือเปล่านะหรือไม่ตรงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูซิ ว่ายังไง หกคาถา ขึ้นมาก็แบบ มีความสุขแล้วนะ The Emperor สี่ดาบ สามเหรียญ เขาอยากเจอคุณจริงๆด้วยจะได้เจอกันจะได้คุยกันจริงๆด้วย Strength คุณและเขานะคะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ รู้สึกคิดถึงจังเลยอ่ะรู้สึกอยากหาอยากมาเจออยากพูดคุยอยากมาแบบออดอ้อนอยากมาแบบว่าขึ้นสเต็งนะอยากมาออดอ้อนอยากมา ดูแล อยากมา สวมกอดคุณ อยากมาพูดคุย เพราะว่าเวลาคุณไม่อยู่รู้สึกว่าเหมือนฉันนั่งอยู่คนเดียวเหมือนใจ เหมือน เหมือนใจหยุดเต้น นอนนิ่งเลยเหมือนใจหยุดเต้นเหมือนแบบ ทำไมนะทำไมรู้สึกว่าถ้าไม่มีคุณเขาพูดนะเขาพูดอยู่คนเดียวนะเขาบอกว่าถ้าไม่มีเธอฉันรู้สึกว่าฉันน่ะ เหมือนโดดเดี่ยวเหมือนอยู่คนเดียวเหมือนไม่มีความสุขแต่ถ้าเมื่อไหร่ฉันมา หาเธอฉันรู้สึกว่า ฉันมีความสุข ฉันมีรอยยิ้ม ฉันมีความแบบว่า รู้สึกยินดีรู้สึก มีความปลอดภัยรู้สึกความรักคุณเชื่อมโยงกับเขาเหมือนแบบว่าได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอยู่แล้วอยู่ห่างอยู่ใกล้กันแล้วรู้สึกว่ามีพลังงานบวกมีรู้รู้สึกมีความ เย็นสบายมีความอบอุ่นมีความอ่อนโยนมีความ อยาก สวมกอดอยากอยู่กับคุณแบบนี้ตลอดตลอดเวลาไม่อยากจะไปไหน แต่ว่าด้วยอาอาจจะเป็นภาระหน้าที่หรือว่า อาจจะ เรื่องของ การเดินทางการห่างไกลมันก็เลยทำให้อาจจะทำสิ่งนี้ไม่ได้ได้แต่แบบ คุย ผ่านทางโซเชียลคุยผ่านทางมีเดียหรือว่าวิดีโอคอลหากันหรือว่าถ้าคนไหนที่ ไม่ได้อยู่ต่างประเทศไม่ได้อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่าง จังหวัด ก็อาจจะแบบเหมือนแบบอาจจะอยู่คนละโซนก็ได้ไม่ได้อยู่มาไม่ได้อยู่แถวเดียวกันไม่ได้อยู่ละแวกเดียวกันอาจจะ มาหากันเป็น เป็นบางครั้งบางคราวอาจจะอาทิตย์หนึ่งมาหากันครั้งหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่ง มาหากันสักสองครั้งอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่า ต่างประเทศอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็คือมันเดินทางลำบากเพราะว่ามันติดช่วงติดเรื่องโควิดนะคะก็อาจจะโทรหากันคอหากันอะไรเงี้ยแต่ว่าจิตใจเขาอะรู้สึกว่า ไม่เพียงพอในการที่จะโทรจะคุยจะคอเขาต้องการที่จะมาแบบสัมผัสใกล้ๆอยากคุยอยากทักทายอยาก อยากอยู่ด้วยแล้ว รู้สึกมีความสุขรู้สึกมีความแบบเติมเต็มให้ซึ่งกันและกัน รู้สึกว่า ฉัน อยู่กับเธอแล้วฉันมีพลังงานบวกเหลือเกินฉัน รู้สึกฉันมีแรงทำงานฉันมีแรงที่จะต่อสู้กับเรื่องของงาน ในวันที่ จะเจอปัญหาอุปสรรค ต่างๆที่เข้ามาฉันไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายฉันยังมีเธออยู่เคียงข้างฉันอันนี้คือความคิดเขาคิดอย่างนั้นแล้วของคุณคุณก็รู้สึกว่า ก็ ขอให้คุณเดี๋ยว Emperor ขึ้นมาขอให้คุณทำหน้าที่ของคุณไปแล้วก็อย่าทิ้งหน้าที่ของตัวเองเพื่อที่จะ เอาความสุขของตัวตัวเองเป็นหลักต้องคิดว่าตัวเองมีคนอื่นที่จะต้องดูแลหรือว่าอาจจะเป็นครอบครัวหรือว่าอาจจะสร้างฐานะให้มันมั่นคงขึ้นคุณอย่าคิดว่าการที่ เราห่างไกลกันมันเป็นโชคชะตาหรือสิ่งที่โชคชะตากลั่นแกล้งหรือเปล่ามันไม่ใช่มันเป็นสิ่งที่ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะได้อยู่ด้วยกันที่เราจะได้พบเจอกันที่เราจะได้แบบใช้ชีวิตร่วมกันมันเป็นช่วงที่เราทดสอบและทดลองกันว่าถ้าเราอยู่ห่างไกลกัน เราจะยังซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันไหมเรายังจะรักกันเหมือนเดิมหรือเปล่าเรายังจะผูกพันกันเหมือนเดิมไหมเรายังจะมีกันและกันคนเดียวไหมเราจะมีคนอื่นไหมมันเป็นข้อทดสอบและข้อ ทดลองว่าถ้า คุณ อยู่ ถ้าคุณอยู่ ห่างไกลกัน คุณยังจะมี คุณยังจะเป็นเหมือนเดิมไหม หรือว่าอ่าเป็นแค่ความคิดชั่ววูบ หรือเป็นแค่เวลา อ่าเจอกัน หรือเจอหน้ากัน หรือคุยกันผ่านโทรศัพท์แค่นั้นเอง แล้วเวลาไม่ได้คุยกัน หรือไม่ได้เจอหน้ากันเป็นอารมณ์อีกแบบนึง อันนั้นคือเหมือนแบบว่าทาง อ่า สิ่งบน สิ่งข้าง ทางข้างบนเขาอยากจะพิสูจน์ อยากจะทดลองคุณว่าคุณยัง พวกคุณยังจะแบบ มีความแบบ ซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันไหม จะมีมือที่สามเข้ามายุ่งไหม จะมีคนอื่นเข้ามาไหม คุณจะมีความแบบเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจไหม ถึงเมื่อถึงเวลา คุณก็ จะได้สิ่งที่คุณต้องการ แล้วคุณจะได้เจอสิ่งที่คุณหวังไว้คาดหวังไว้ว่าที่คุณคิดไปว่า ทำไม ทำไมถึงไม่ได้แบบว่า อยู่ด้วยกันสักทีถึงไม่ได้แบบ ได้คุยได้สนิทสนมได้รู้ความในใจกันสักทีหรือว่า ได้รักกันเหมือนคู่อื่นสักทีทำไม รู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ย <coughs> โชคชะตาเล่นตลกอะไรอ่ะ ทำไมถึงแบบว่า ห่างกันตลอดเวลาเลย ทดสอบอะไรฉันเนี่ย เขาพูดอย่างนี้เขาคิดอย่างนี้เขาบอกว่าทดสอบอะไรฉันมากมายขนาดนี้ ทั้งเรื่อง ทั้งเรื่องทะเลาะกันก็เพิ่งหายทะเลาะแล้วยังจะมาทั้งเรื่องแยกแยกแบบว่าอยู่ห่างไกลกัน ฉันรู้สึกคิดถึงเธอจังเลยฉันรู้สึกคะนึง คะนึงหาเธอมาก ฉันรู้สึกอยากจะ ไปอยู่ใกล้ๆเธออยากได้คำพูดเธออยากเห็นรอยยิ้มเธออันแสนหวานอันน่ารักอันสดใสของเธอ อันนี้นะคะคือสถานการณ์ทั่วไปของพวกคุณ เขาก็อาการหนักนะรู้สึก King of Wands The Devil สามไม้ เจ็ดดาบ สิบ สิบไม้แล้วก็ Ace of Swords เขารู้สึกผูกพันกับคุณมากเลยอ่ะ เขาไม่มีทางที่จะหนีหายไปไหนไม่มีทางที่จะทำแบบไม่ดีกับคุณ เขารู้สึกว่า เขาขาดคุณไม่ได้อะ เขาขาดคุณแล้วเขา อยู่ไม่ได้ เขาทนทุกข์ เขาอยากเจอคุณมาก เขาอยากเจอคุณมาก และเขาอยากแบบ อยากคุย อยากพูด อยากคุย อยาก อยากเจออ่ะ อยากเจอแล้วอยาก อยากจะคุยอ่ะ มีเรื่องคุยตั้งมากมายอ่ะ สิ่งที่เข้าใจผิดกันมานานอ่ะ เขาอยากคุย อยากเจอ อยาก เล่าเรื่องราวที่ผ่านมา ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา เออ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาจะไม่ยอมย่อท้อ เพราะว่ามันขึ้นหนึ่งดาบ เขาจะต่อสู้เพื่อที่จะได้มาเจอกับเธอ มาเจอกับคุณ เพราะว่าสิ่งที่คุณเข้าใจผิดเขา เขาจะมาอธิบายให้ฟังหมด สิ่งที่ คนอื่น คนที่คนรอบข้างหรือคนมือที่สามหรือว่าอะไรก็ตามที่มาทำให้ ชีวิต ของคุณและเขา ปั่นป่วน ปวดหัว ปวดประสาท หรือ ทำให้ ไม่มีความสุข ทำให้มีแต่ปัญหา ต้องมาคอยแก้ปัญหา กับคนนี้ กับ อ่า เรื่องนี้ เขาจะมาอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างว่า มันเป็นเพราะอะไรเหตุผลยังไง ถ้าเกิดจะให้เขา ไม่มีเธอ ไม่ขาดอยู่กับ คือหมายถึงว่า ไปอยู่คนเดียวหรือว่า ลองเขาลองไปคุยกับคนอื่นแล้ว คนอื่น ไม่ได้ดีเหมือน คือไม่เหมือนละ ไม่เหมือนคุณน่ะ เออ ไม่เหมือนคุณ คุยแล้วมันไม่คลิก มันไม่โอเค รู้สึก เหมือนคนเดิมๆที่ผ่านมา แต่คุณเนี่ยคือเหมือนแบบ อยู่ไกล แต่คุณไม่เคยที่จะไปให้ อิสระ ไม่ได้ไป ไม่ได้ว่าไปให้ อ่า ไม่ใช่ไม่ไปให้ ไม่ให้อิสระนะ คือหมายถึงว่าให้อิสระเขา แล้วก็เขาก็รู้สึกว่า ไม่เอาอ่ะ ไม่ดีอ่ะ แบบเนี้ย ให้อิสระเกินไปอ่ะ เหมือนฉันอยู่คนเดียวเลยอ่ะ เหมือนฉันไม่ได้อยู่ควบคุมดูแล ไม่ได้อยู่ในสายตาคุณเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาคิดอย่างนั้นนะ ไม่เอา ฉันอยากจะอยู่ในสายตาเธอ ฉันอยากจะอยู่ในสายตาคุณ ฉันอยากจะอยู่ใกล้ๆ ฉันไม่เอาแบบเนี้ย ฉันไม่อยากจะอิสระเกินไป ไม่ไหวอ่ะ เหมือน คนเดียว เหมือน เหมือนอยู่คนเดียวอ่ะ เหมือนไม่มีแฟนอ่ะ เออ เขาคิดอย่างเงี้ย เขาบอกว่า เขาอ่ะ จะไม่เอาสิ่งนั้นที่แบบว่าให้อิสระเกินไป เออ แล้วเขา ก็ไม่โอเค ที่อยู่ห่างไกลคุณ โดยที่ บางบางครั้งก็คุยกันบ้าง บางครั้งก็ไม่ได้คุยกันเลย คือเหมือนแบบ ห่างกันห่างหายการติดต่อ เหมือนจะไม่ได้เจอกันเลย เหมือนจะได้ไม่ไม่ได้แบบ เหมือนจะเลิกกันเลย เขามองว่าคุณนั้นรู้สึกว่าโอ้ยทำไมคุณเด็ดขาดจังเลยอ่ะ พูดคำไหนคำนั้น ตรง ตรง เด็ดขาดเด็ดเดี่ยว ไม่ง้อ คือเขาคิดนะว่าไม่ง้อ แต่ของคุณแต่คุณอ่ะในตัวคุณอ่ะไม่ใช่ไม่ไม่ง้อ แต่คุณเหมือนแบบว่าให้เขาให้เขาคิดเองให้เขาเข้าใจเองว่า สิ่งที่เขาทำน่ะถูกต้องไหม สิ่งที่เขาเจ็ดด่า สิ่งที่เขาทำตลอดที่ผ่านมา หลังรับหลังหรือว่าอะไรก็ตามที่ผ่านมา ให้เขาคิดเอง ให้เขา มีไอเดียมีความคิดเองว่าเขาอะทำถูกไหม เขาอยู่คนเดียวเขาอยู่ได้ไหม หรือเขาลองไปคุยกับคนอื่น คุณนี่ก็ดีนะ คุณก็ให้อิสระเขาไปคุยกับคนอื่นด้วย คุณคิดว่าอ่าลองไปคุยกับคนอื่นดีว่า เหมาะกับคุณไหม ดีไหม ถ้าเหมาะ คุณก็ไปได้ คุณเราก็จะให้การตัดสินใจ คือให้การให้ความเคารพในการตัดสินใจซึ่งกันและกัน ถ้าคุณคิดกับคนอื่น คุณก็ไปได้ อันนี้คือในความคิดของคุณ แต่เขาคิดว่าเขาไม่ได้อะเขาไม่ไหวอ่ะ เพราะว่ามันขึ้น The Devil เขามีความ มีความผูกพัน มี มีความแบบ ขาดคุณไม่ได้อ่ะ ถ้าไม่มีคุณนี่คืออยู่ไม่ได้ เขารู้สึกว่า เออทำไมคุณถึงชัดเจนขนาดนี้ ถึงคุณตัดก็ตัดเลยเหรอ คุณไม่มีเยื่อใยเลยเหรอ คุณไม่ที่ผ่านมาคุณไม่ได้รักฉันเลยเหรอ เขาคิดอย่างนั้น คือแต่ว่าเขาอะ จะอารมณ์เหมือนเด็ก อารมณ์เหมือนแบบ มีความง้องแง้ง มีความขี้อ้อน มีความเอาแต่ใจ แต่ คุณตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีมีความแบบเป็นผู้ใหญ่ มีความแบบ มีความรู้สึกว่ามีเหตุใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ แล้วคุณก็คิดว่า ลองให้เขาดี เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความแบบเจ้าชู้ เจ้าชู้มากนะคะ ไม่ใช่เจ้าชู้น้อยนะ เป็นคนที่เจ้าชู้มาก แล้วเป็นผ่านผ่านเรื่องอะไรมาเยอะ ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะ ทำให้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจมาเยอะ แต่ว่าเขาก็คงคิดว่ามาเจอมาเจอคุณเนี่ย เขาจะทำเหมือนคนอื่น แต่เผอิญว่าคุณไม่เหมือนคนอื่น คุณก็คือคุณใช้วิธีของคุณโดยการที่ว่า คุณก็ให้อิสระ ให้คือคุณไม่ไม่ได้ตามอ่ะไม่ตามไม่เหมือนคนอื่นที่ทุกคนที่เข้าหาเขาอ่ะถ้าเป็นแฟนเขาอ่ะจะตามทุกคนจะตามจะโทรจิกจะนู่นนี่นั่นแต่คุณไม่ตามเพราะคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อย เพราะว่าคุณอ่ะผ่านชีวิตมาเยอะผ่านอะไรมาเยอะคุณรู้ว่าแบบเนี้ยถ้าตามแล้วมันเหนื่อยอยู่แล้วมันเหนื่อยเราอยู่แล้วแหละเพราะว่า ยิ่งตามยิ่งได้ใจ แล้วก็ยิ่งตามแล้วยิ่งรู้สึกเหนื่อยรู้สึกรู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เรารู้สึกเจ็บมากกว่าเพราะฉะนั้นการที่เราให้อิสระเขาให้เขาลันลาเต็มที่ให้เขา ใช้ชีวิตของเขาเต็มที่เขาจะได้รู้ว่า อ่ะถ้าเกิดว่าเขาไม่มีคุณเขาจะอยู่ได้ไหม อ่าเพราะฉะนั้น เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกไม่ได้รู้สึกอยู่ไม่ได้ขาดไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่รู้มันขึ้น The Devil คือขาดไม่ได้รู้สึก คิดถึงตลอดเวลาทำอะไรก็คิดถึง นั่งคุยกับคนนั้นคนนี้ลองคบกับคนนั้นคนนี้ก็เห็นหน้าคุณลอยมาตลอดรู้สึกคิดถึงรู้สึก ทำไมเขาถึงไม่ตามเลยวะ <coughs> เขามีหัวใจหรือเปล่าเขาทำไมเย็นชากับฉันฉันจังเขาคิดอย่างเงี้ยเขาพูดอย่างเงี้ยเขาคิดกับตัวเองทำไมถึงเย็นชากับฉันจังทำไมถึงไม่ติดต่อมาเลยทำไมถึงไม่ ไม่ อยู่กับฉันเลยทำไมถึงไม่ ทำไม แต่แปลกเขาสงสัยว่าแต่แปลกนะปล่อยให้อิสระแต่รู้เรื่องคุณทุกรู้เรื่องเขาคุณนะรู้เรื่องเขาทุกอย่าง รู้เรื่องเขาทุกอย่าง เขางงมากเขางงว่าทำไมคุณเป็นผู้หญิงที่ไม่เหมือนคนอื่น ให้อิสระแต่คุณรู้เรื่องทุกอย่างแต่ว่าเขาเขารู้ว่าคุณน่ะรู้เรื่องเขาทุกอย่างแต่คุณก็ไม่ได้แบบว่าโวยวายไม่ได้เอะใจไม่ได้อะไรคุณก็ยังให้อิสระ เขารู้แล้วว่า สิ่งที่คุณให้อิสระนั้นคือคุณคุณอะ เด็ดขาดว่า ถ้าคุณไปคบกับคนอื่นคุณก็ไม่ได้คบกับเรา คุณก็คือต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าคุณยังไม่หยุดเจ้าชู้คุณยังไปต่อเรื่อยๆคุณก็ไม่ต้องคบใครเป็นแฟนคุณก็ไปแบบนี้เรื่อยๆ แค่นั้น เออ คุณบอกเขาแบบนี้คุณบอกเขาว่า ถ้า เขายัง มีความเจ้าชู้มีความกอล่อนมีความยังแบบ ยัง ไม่เป็นหลักปักฐานยังเล่นไปวันๆหรือไม่จริงใจ ก็ไปไปตามทางคุณไปตามทางเขาเลยก็คือคุณไม่ต้องมาก็คือเขาต้องไม่ต้องมาคบกับคุณคุณบอกเขาอย่างนี้คุณพูดกับเขาอย่างนี้คุณบอกเขาว่า ถ้าคุณอยากเป็นแบบนี้หรืออยากเจ้าชู้หรืออยากคุยกับหลายๆคนคุณไปคุณไม่ต้องเลือกเราไม่ต้องเลือก ไม่ต้องเลือกฉัน แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณมั่นใจว่าคุณรักฉัน คุณหยุด หยุดเจ้าชู้หยุดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณก็มาคุยกับฉันได้ อันนี้คือคุณให้ความเด็ดขาดของเขาไป นะคะ เอาล่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรว่า เราจะเดินทางมาเจอกัน ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเขาอะ รู้ใจตัวเองแล้วตอนแรกไม่รู้ใจตัวเองนะรู้จากดูจากที่เรื่องราวมาเนี่ยไม่รู้ใจตัวเองว่า ขาด เขาน่ะรู้ไม่รู้ใจตัวเองว่าขาดเราไม่ได้ มั่นใจมากไงเพราะว่าเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงมากนะคนเนี้ย หกเหรียญ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูง Eight of Pentacles สามไม้ Page of Swords ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว Two of Wands อยากคุยอยากเจอแล้วไม่ไหวแล้ว คิดอย่างเดียวว่าจะทำยังไงกลัวว่าเราจะไปคุยกับคนอื่น <coughs> กลัวว่าเรา ปล่อยทิ้งนานไปเดี๋ยว คนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตัดสินใจคบกับคนอื่นอันนี้นะคะแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกว่า ถ้า วันหนึ่ง ถ้าพวกคุณได้เดินทางมาเจอกันหรือมาคุยกัน ขอให้พวกคุณ มีความสุขในสิ่งนั้นอย่าเอาเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ที่ผ่านมามาเป็นข้อต่อรองในการที่จะมาทะเลาะกันหรือคบกันอย่างไม่มีความสุขลบทุกสิ่งทุกอย่างออกไปสิ่งไหนที่ไม่ดีสิ่ง energy อันไหนที่เป็นพลังงานลบขอให้ลบออกไปแล้วมันเริ่มกันใหม่รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตรับแต่สิ่งที่พลังงานบวกเข้ามาในชีวิตเพื่อเติมเต็มให้ซึ่งกันและกันให้คุณและเขาได้อยู่ด้วยกันได้เจอกันได้สวมกอดกันอย่างอบอุ่นและมีความสุข ตลอดไป โดยที่ไม่มีอะไรมามีมาขัดขวาง มา มาขวางกั้น หรือ มาทำให้ ชีวิตคู่ของคุณชีวิตรักของคุณต้อง เหนื่อยต้องท้อต้องอดทน ต่อไปก็คือว่า ขอให้พวกคุณมั่นใจในตัวเองว่า คุณรักกัน สิ่งนั้นมันจะเปิดโลกกว้างและ ถ้าพวกคุณมีกำแพงขอให้ลดลง ลดกำแพงลดทิฐิลงแล้วคุณก็จะเจอสิ่งนั้นเจอตัวตนของคุณและเจอตัวตนของเขาที่แท้จริงว่า นี่หรือตัวตนของ คุณนี่หรือคือตัวตนของเขา มันจะทำให้พวกคุณได้เรียนรู้ ได้เข้าไปในตัวตนของกันและกัน และจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข โดยที่ไม่ต้อง เฟกหรือไม่ต้องปิดกั้นใจตัวเอง โดยที่ไม่ต้อง คำนึง กังวล เหนื่อยล้าพะวง หรือ แอบสงสัย แอบตั้งคำถามอยู่คนเดียว เพราะพวกคุณได้เข้ามาเจอกัน ได้มาคุยกัน ได้มาเรียนรู้กัน และทุกอย่างก็จะจบด้วยความสุข สมหวัง มี ความรักดีๆให้กัน มีพลังงาน มีพลังงานบวกให้กัน โอเคนะคะ จบแล้วนะคะ random วันนี้นะคะ ก็ อาจจะ ตรงบ้าง อย่างที่แนนย้ำตั้งแต่แรกว่าอาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะว่ามันเป็นดูดวง general general reading คือเป็นดวงทั่วไป แล้วอาจจะอาจจะ ไม่ได้ตรงกับทุกคน นะคะ แนนก็อยากจะให้ทุกคนเข้ามาฟังมารับพลังงานบวก อาจจะ มีการพูด ติดขัดนิดนึง หรือว่าอาจจะมีแบบ มีความแบบ กล้องสั่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือกล้องแนนนะคะแนนจะบอกไว้ก่อนกล้องแนนอะแนนเป็นคนแปลกแนนเป็นคนที่ คือแนนเป็นคนที่แปลกประหลาดเออแนนยอมรับตัวเองเลย เพราะว่า คนอื่นเขาไม่ไม่ทำหรอกนะ เอาขาตั้งสปริงมาตั้งเป็นกล้อง แต่แนนคิดว่ามันเป็นแปลกแหวกแนวมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็น signature ของแนนไง คือหมายถึงว่าเวลาแบบกดอัดคลิปไปมันก็จะดึงดึงดึงเหมือนสปริง แล้วมันก็ค่อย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 หยุด แล้วพอกดปิดปุ๊บมันก็จะดึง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 เหมือนเดิม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะแนนก็ ก็เลยคิดว่ามันอาจจะสั่นเพราะว่าเวลาแนนอัดอัดคลิปอะเริ่มอัดคลิปอะกดอัดปุ๊บมันก็จะดึง เพราะว่ามันจะเป็นสปริงแนนชอบ เพราะว่ามันเป็นกล้องที่ มันเป็นขาตั้งที่แบบแปลกอะมันเหมือนแบบมันดัดดัดแล้วมันโอนเอียงเหมือนไปตามนั้นได้ แล้วมันแบบสปริงอะมันแบบแต่ว่าอย่าอย่าหาทำนะคะ มันเป็นลิขสิทธิ์ของแนน <laughs> แนน แล้วก็แนนก็ฝากให้ ทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะ ถ้าอ่าแนนทำแนนพูดอะไรไปที่แบบว่ามัน ไม่สุภาพหรือว่าไม่ดูแล้วมันไม่น่ารักอะไรเงี้ยแนนก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ